สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเรากลุ่มเด็กไทยหัวใจขุนเขานะคะ จะมาพูดถึงเกี่ยวกับหมวกหกใบที่ได้รับชมคลิปวิดีโอค่ะ ค่ะ หมวกสีน้ำเงินนะคะ จากคลิปจากคลิปวิดีโอนะคะ สะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งที่ชัดเจนระหว่างนักเรียนที่มีความแตกต่างกัน โดยนำมาสู่กระบวนการสอนที่แตกต่างจากนักเรียนคนอื่น เพราะเด็กมีเด็กมีความพิเศษ ครูจึงต้องเรียนรู้ที่จะเข้าหานักเรียนได้อย่างถูกต้องค่ะ
ครับแล้วก็หมวกสีขาวนะครับ ข้อเท็จจริงก็คือครูได้รู้ว่าชวลิตเนี่ยเป็นเด็กที่มีความอัจฉริยะ ทางด้านการนับวันในปฏิทินได้นะครับสิ่งนี้เนี่ยสามารถนำมาพัฒนา ศักยภาพ อัจฉริยะในตัวของชวลิตได้ครับ
หมวกสีเขียวนะคะ จากคลิปวิดีโอที่ได้ดู ซึ่งมีการเกิดกะซึ่งมีซึ่งได้มีการเกิดการบูรณาการความคิดริเริ่มอาทิเช่น มีการดึงดูดความสนใจของชาวลิต โดยการนำกังหันลมที่ทำด้วยกระดาษ มาปรับใช้ในการทำให้เด็กสนใจ ให้เด็กหันมาโฟกัส กับการเรียนและสนใจที่จะเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะหมวกสีเหลืองจากคลิปเนี่ยนะคะครูเนี่ยไม่ควรมองแต่ลักษณะเพียงภายนอกของนักเรียน แต่แต่จะหาจุดเด่นในตัวนักเรียนเนี่ยนะคะ ออกมาให้ผู้อื่นเนี่ยนะคะ ได้เห็นว่าเด็กเนี่ยนะคะ ก็มีศักยภาพในตัวเองเช่นกันค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะก็คือเป็นหมวกสีแดงค่ะ จากคลิปวิดีโอได้รู้สึกว่าครูมีความเมตตาเอาใจใส่เด็ก มีความอบอุ่นสัมผัสได้ถึงความรักที่ครูมอบให้แก่ชาวลิตค่ะ ซึ่งสิ่งซึ่งสิ่งนี้จะทำให้ชาวลิตเนี่ยไว้ใจครูและพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ
ครับส่วนหมวกสีดำนะครับ จุดด้อยก็เป็นเด็กพิเศษ แล้วก็มีพฤติกรรมที่ อารมณ์ที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้ แล้วก็มีอุปสรรคก็คือมีเพื่อนที่ไม่เข้าใจ คอยกลั่นแกล้งชาวลิตจึงทำให้ขาดความควบคุมอารมณ์ครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอกล่าวคำว่า